จากการพลิกวิกฤตฝุ่นนะครับให้เป็นทุนชาติเราจะมาอีกพริกหนึ่งครับพี่พริกครับ
ค่ะ พริกยังไงคะ
เป็นพริกสีแดงที่เราใช้ในการประกอบอาหารนะครับเขาบอกว่าพริกนี้เนี่ยสามารถพลิกชีวิตของคนได้เลยจะเป็นยังไงไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ่า
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับใช้พริกครับพลิกชีวิตของเกษตรกรนะครับชาวอำเภอม่วง30ครับปรับเปลี่ยนพืชจากการทำนามาเปลี่ยนเป็นการปลูกพริกนะครับเพื่อที่จะส่งออกไปยังตลาดทั่วประเทศทั้งในและต่างประเทศเลยครับเพื่อที่จะสร้างเงินหมุนเวียนในชุมชนบอกเลยว่าได้เงินหมุนเวียนเนี่ยมากกว่าหลักล้านเลยครับ ที่บริเวณแปลงปลูกพริกนะครับของบ้านดอนแดงใหญ่ตำบลหนองเหล่านะครับอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับนางอินทิออนทองงอกนะครับเกษตรอำเภอม่วง30ครับพร้อมด้วยคณะได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะพบปะกับนายแสงมณีเกิดสุขนะครับเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวนของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2568 ครับซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกพริกปลอดภัยของบ้านดอนแดงใหญ่เจ้าของแปลงดังกล่าวนี่แหละครับ
ซึ่งก็ได้รับนะคะการเปลี่ยนพืชค่ะจากการทำนามาเป็นแปลงปลูกพริกนะคะ ซึ่งเป็นพืชมูลค่าสูงรายได้ดีนะคะเป็น multi income stream นะคะจากเดิมเนี่ยเขาปลูกข้าวต้นทุนสูงนะคะแล้วก็ผลผลิตเนี่ยไม่ค่อยคุ้มทุน จึงได้ปรับเปลี่ยนนะคะมาปลูกพริกนะคะแบบปลอดภัยหรือว่า GAP Gap นะคะบนเนื้อที่ 10 ไร่ 3 แปลง โดยใช้เทคโนโลยีนะคะในระบบการให้น้ำนะคะแบบสปริงเกอร์แล้วก็เป็นแปลงทดสอบระบบการให้น้ำแบบอัจฉริยะด้วยค่ะ มีการใช้ชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มาและก็บิวเวอเรียนะคะ ซึ่งเป็นการป้องกันโรคและแมลงในแปลง ผลผลิตเนี่ยเฉลี่ย 3,500 กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้สูงมากนะคะ ส่งขายให้กับบริษัทญี่ปุ่นค่ะ มีการทำสัญญานะคะ ราคากันแบบทั้งปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประกันราคาเลยนะคะ รวมถึงตลาดทั่วไปนะคะ ก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน มีเงินหมุนเวียนในชุมชนเนี่ยโอ้โหหลักล้านต่อปีเลยนะคะ
ถูกต้องครับโดยพริกที่นำมาปลูกในแปลงนี้นะครับจะเป็นพริกสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าซูเปอร์ฮอตครับผม มีคุณสมบัติที่เด่นก็คือให้ผลผลิตที่ดกมากๆผลยาวสม่ำเสมอนะครับยาวประมาณ 5-7 เซนติเมตรเลยนะครับแล้วก็มีเนื้อที่แน่นแข็งทนทานต่อการขนส่งแน่นอนนะครับเก็บเกี่ยวได้เร็วครับทำให้ผลผลิตที่ ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับตลอดทั้งปีเลยรวมถึงขายได้ในราคาที่ดีด้วยนะครับซึ่งได้ส่งออกไปขายตามตลาดต่างๆทั่วประเทศนะครับโดยจะมีตลาดหลักๆนะครับก็เป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดราชบุรีตลาดภาคใต้ครับรวมถึงอย่างที่บอกมีการส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วยนะครับไปสู่ประเทศมาเลเซียนะครับหรือจะเป็นโรงงานพริกของประเทศญี่ปุ่นครับโดยพริกที่นี่นะครับปลูกในรูปแบบของการรักสิ่งแวดล้อมปลอดสารเคมีไม่มีการเผาและไม่มีมลพิษด้วยครับโอ้โห
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอยากไปเห็นกับตาเลยนะครับพี่พริ้งครับ
นั่นนะสิคะพอบอกว่าเป็นแปลงตัวอย่างหลากหลาย นวัตกรรมที่เอามาใช้นะคะว่าจะเป็นระบบน้ำสปริงเกิล
ครับ
ระบบน้ำอัจฉริยะ ตัวนี้มันคือเป็นการลดคนนะคะลดต้นทุนในการทำด้วยนะคะ แล้วก็ปริมาณที่ได้ 3,500 กิโลกรัมโอ้โหเยอะนะคะ
เยอะมากๆนะครับ
เยอะมากจริง ๆ อันนี้ 3,500 กิโลกรัมต่อไร่
ครับผม
โอ้โหสร้างรายได้หลักล้านต่อปีเลยนะคะ